หลักสูตรวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาสรีรวิทยา เป็นหลักสูตรที่เปิดแห่งเดียวในภาคใต้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตนักวิชาการที่มีความรู้และความสามารถระดับสูง ทั้งด้านทฤษฎีและการวิจัยทางสรีรวิทยาหลายสาขา ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นนักวิจัยที่สามารถวางแผนและดำเนินงานวิจัยด้วยตนเอง สร้างงานวิจัยที่นำไปสู่องค์ความรู้ใหม่ และสู่ความเป็นสากล และพร้อมที่จะแข่งขัน โดยในขณะเดียวกัน เป็นงานวิจัยที่ตอบสนองต่อความต้องการ และการแก้ปัญหาของประเทศ มีความพร้อมที่จะเป็นบุคลากรทางวิชาการที่มีคุณภาพเพื่อให้ความรู้ทางสรีรวิทยา และสาขาที่เกี่ยวข้องทางวิทยาศาสตร์ชีวภาพ และวิทยาศาสตร์สุขภาพ วัตถุประสงค์ สร้างงานวิจัยอันนำไปสู่องค์ความรู้ใหม่ทางด้านสรีรวิทยา ผลิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถระดับสูงทางด้านสรีรวิทยา ทั้งทางทฤษฎีและการวิจัย สามารถเรียนรู้เทคโนโลยีของงานวิจัยสมัยใหม่ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานค้นคว้าวิจัย และเผยแพร่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผลิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตสาขาสรีรวิทยา ที่สามารถสร้างงานวิจัยได้ด้วยตนเอง และสามารถถ่ายทอดงานวิจัย เพื่อรองรับความต้องการภายในประเทศ เนื่องจากการขยายตัวเพิ่มจำนวนของคณะวิชาต่างๆในสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและวิทยาศาสตร์สุขภาพ เปิดโอกาสให้บุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพและวิทยาศาสตร์สุขภาพที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานต่างๆในประเทศไทย โดยเฉพาะภาคใต้ ได้เพิ่มพูนความรู้และพัฒนาตนเองในสถาบันที่อยู่ในท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้นักศึกษาต่างชาติเลือกศึกษาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โครงสร้างหลักสูตรระดับปริญญาโท หมวดวิชาบังคับ สิบสาม หน่วยกิต หมวดวิชาเลือก ห้า หน่วยกิต หมวดวิชาวิทยานิพนธ์ สิบแปด หน่วยกิต รวมไม่น้อยกว่า สามสิบหก หน่วยกิต หลักสูตรระดับปริญญาเอก หลักสูตรแบบหนึ่ง ทำวิทยานิพนธ์ สี่สิบแปด หน่วยกิต สำหรับผู้จบปริญญาโท และทำวิทยานิพนธ์ เจ็ดสิบสอง หน่วยกิต สำหรับผู้จบปริญญาตรี ระดับปริญญาเอก หลักสูตรแบบสอง สำหรับผู้จบปริญญาโท หมวดวิชาบังคับ สาม หน่วยกิต หมวดวิชาเลือก เก้า หน่วยกิต หมวดวิชาวิทยานิพนธ์ สามสิบหก หน่วยกิต รวมไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด หน่วยกิต สำหรับผู้จบปริญญาตรี หมวดวิชาบังคับ สิบสี่ หน่วยกิต หมวดวิชาเลือก สิบ หน่วยกิต และหมวดวิชาวิทยานิพนธ์ สี่สิบแปด หน่วยกิต รวมไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบสอง หน่วยกิต
ทิศทางการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ และอยู่ระหว่างพัฒนาห้องปฏิบัติการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นสากล จึงพัฒนาห้องปฏิบัติงานวิจัยเพื่อศึกษาการขนส่งที่ระดับเซลล์ผ่าน Ion Channel โดยใช้วิธี Patch Clamp ซึ่งอยู่ในระหว่างดำเนินการจัดตั้ง ระบบประสาทและพฤติกรรมศาสตร์ การวัดคลื่นไฟฟ้าสมองเพื่อการวิเคราะห์การทำงานของสมองในภาวะการนอนหลับ โรคสมองเสื่อม การติดยาเสพติดและภาวะวิตกกังวลหรือซึมเศร้า การศึกษาสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และความจำ การศึกษาการออกฤทธิ์ของสารสกัดจากสมุนไพร สารเสพติด หรือน้ำมันหอมระเหยต่อระบบประสาทส่วนกลาง การศึกษาสารที่สกัดได้จากสมุนไพรในการใช้เป็นทางเลือกของการรักษาการติดยาเสพติด โรคซึมเศร้าและวิตกกังวล ระบบไตและการขนส่งผ่านผนังเซลล์ การศึกษาการดูดกลับของของเหลวที่หลอดไตฝอยส่วนต้น โดยเทคนิค Computerized Video Based Method of Split Drop Micropuncture กลไกการควบคุมการไหลเวียนเลือดที่ไตส่วนคอร์เทกซ์และเมดูลาโดยใช้เลเซอร์ดรอปเลอร์โฟลเมทรี เทคนิค Renal Clearances การออกฤทธิ์ของสารต้านอนุมูลอิสระ และสารอื่น ๆ ในการเป็นยาขับปัสสาวะ และลดความดันเลือดในภาวะปกติ และภาวะไตวายเฉียบพลันและเรื้อรัง ระบบการขนส่งออร์แกนิกไอออนที่ไต การควบคุมการขนส่งออร์แกนิกไอออนโดยโปรตีนไคเนส กลไกระดับเซลล์ของไตที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งออร์แกนิกคอนจูเกตและคีเลต ความเป็นกรดด่างภายในเซลล์ และ ionic activity ของเซลล์ ระบบหัวใจและหลอดเลือด กลไกการออกฤทธิ์ของสารสกัดหรือสารบริสุทธิ์จากสมุนไพรต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ศึกษาผลต่อหลอดเลือดของสารสกัดหรือสารบริสุทธิ์จากสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพต่อ Ion Channel และ Signal Transduction Pathway ที่เกี่ยวข้องในการแสดงฤทธิ์ การพัฒนาสารสกัดจากสมุนไพรเพื่อใช้เป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด การแยกสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดจากสมุนไพร ระบบสืบพันธุ์ ผลของสารสกัดหรือสารบริสุทธิ์จากสมุนไพรต่อสมรรถภาพทางเพศ กลไกการออกฤทธิ์ของสารสกัดหรือสารบริสุทธิ์ที่แยกจากสมุนไพรต่อสมรรถภาพทางเพศ โดยใช้เนื้อเยื่อคาเวอร์โนซุมของคนเป็นต้นแบบในการศึกษา การพัฒนาสมุนไพรเพื่อเป็นอาหารเสริมเพื่อป้องกันหรือรักษาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศชาย การแยกสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศจากสมุนไพร ระบบสืบพันธุ์และระบบประสาทเอนโดครีน ผลของสารสกัดจากสมุนไพรต่อระบบสืบพันธุ์เพศหญิง การศึกษาการทำงานของระบบประสาทเอนโดครีน ทิศทางการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ และอยู่ระหว่างพัฒนาห้องปฏิบัติการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นสากล จึงพัฒนาห้องปฏิบัติงานวิจัยเพื่อศึกษาการขนส่งที่ระดับเซลล์ผ่าน ไอออนแชนแนล โดยใช้วิธี Patch Clamp ซึ่งอยู่ในระหว่างดำเนินการจัดตั้ง ทุนการศึกษา ทุนผู้ช่วยนักวิจัย Research Assistantship คณะวิทยาศาสตร์ ทุนบัณฑิตศึกษาสงขลานครินทร์ ทุนความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษก หรือคปก ทุนโครงการวิจัยมหาบัณฑิต หรือ ที อาร์ เอฟ เอ็ม เอ จี ทุนสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อไปเสนอผลงานวิชาการสำหรับนักศึกษาบัณฑิตศึกษา ทุนจากโครงการอื่นๆ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ประธานบริหารหลักสูตร ภาควิชาสรีรวิทยา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิริพันธ์ หิรัญยชาติธาดา และหัวหน้าภาควิชาสรีรวิทยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิชัยชูปรีชา